ครับ แต่ว่าเจ้ารองเท้าแตะนี่แหละครับ ที่ซุกซ่อนยาเสพติดอยู่ข้างใน ว่าแต่ว่าเครื่องมือที่จะมาช่วยป๋าหายาเสพติดที่ซ่อนอยู่ในรองเท้าแตะนี่ มันคืออะไรกันล่ะครับ
เนี่ยนี้ผมจะทดสอบตรงนี้ใช้ใช้เข็มละ
เหรอเข็มฉีดยาเนี่ยนะ ไอเราก็นึกว่าเป็นนวัตกรรมไฮเทคที่ไหน คุณผู้ชมคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าป๋าจะทำยังไงกับเข็มฉีดยาอันนี้ และสิ่งที่เห็นต่อไปนี้เป็นสถานการณ์จำลองจากเหตุการณ์จริง ที่เคยเกิดขึ้นไปแล้วครับ ป๋าเริ่มจากการเอาเข็มฉีดยาไปลนไฟฆ่าเชื้อ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีอะไรแปลกปลอมหลงเหลืออยู่ในเข็มฉีดยาครับ จากนั้นป๋าก็เอาเข็มไปจิ้มที่พื้นรองเท้า
อย่างเงี้ยเขาก็ไม่เสียหายใช่ไหมแล้วกดไปเรื่อยๆ
ก่อนที่จะเอาออกมาดูครับ
ลักษณะมันดูเหมือนมี ผงอะไรสีน้ำตาลอยู่ที่ปลายอะครับ
เออใช่ติดที่ปลายเนี่ยใช่ อันนี้เป็นยายาเสพติด เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเผาดูนะ ใช้ไฟแช็กเผาดูว่าถ้ามันฟูดๆออกมาก็โอเคอะ
แล้วที่ไฟมันพุ่งออกมาอย่างนี้ มันแปลว่าอะไรล่ะครับป๋า
ผมว่ามันเข้าข่ายเฮโรอีนแล้วล่ะ
เมื่อรู้แน่ชัดแล้วว่าข้างในรองเท้าแตะมีเฮโรอีนซุกซ่อนอยู่ ป๋าก็จัดการงัดรองเท้าเลยครับ นั่นแน่เพียบเลยครับคุณผู้ชม และเพื่อความมั่นใจครั้งสุดท้าย ของกลางที่ได้จะถูกนำไปทดสอบทางวิทยาศาสตร์ เพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นเฮโรอีนแท้แน่นอน ซึ่งของเหล่านี้จะถูกนำไปดำเนินคดี เพื่อจับกุมผู้กระทำผิดต่อไปด้วยครับ
มันเป็นงานท้าทายความสามารถ อันนี้แน่นอนเลยอันนี้ผมบอกตรงๆว่า คือหน่วยงานไหนที่จะทำได้อย่างนี้มันไม่ใช่ของง่าย แล้วมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วมันซุกซ่อนอย่างมาเป็นวันเป็นหมื่นเป็นแสนชิ้นน่ะแล้วคุณจะไปรู้ว่ามันอยู่ชิ้นไหนแล้วคุณก็ไม่รู้ใช่ไหมอันนี้เราเราเราต้อง ไฟเอาให้ได้ว่า มันควรอยู่ตรงไหน อันนี้ที่ความสามารถเฉพาะตัวตรงนี้สำคัญมาก
ทุกวันนี้แม้ป๋าจะเกษียณราชการมาเกือบสิบปีแล้ว แต่ป๋าก็ยังยืนหยัดถ่ายทอดวิทยายุทธให้กับลูกศิษย์แบบไม่มีกั๊กไม่มีเม้มเลยทีเดียวครับ และด้วยความใจกว้างดุจแม่น้ำบวกกับความสามารถระดับปรมาจารย์ยังต้องยกนิ้วให้ ชื่อเสียงของป๋าจึงเป็นที่ร่ำลือและกล่าวขานทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยทีเดียวครับ เรียกว่าพอเอ่ยชื่อป๋าปุ๊บ ในวงการปราบปรามยาเสพติดไม่มีผู้ใดไม่รู้จักป๋า
คือแกได้รับการยอมรับสูงมาก
กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยหลายท่านก็เป็นเคยเป็นลูกศิษย์
จะให้รางวัลแกทุกปีมีรางวัลหลายๆรางวัลเต็มตู้เลยที่บ้านแก
โอ้โห และรางวัลที่เห็นจนล้นตู้นี้ ก็น่าจะการันตีได้เป็นอย่างดีว่าป๋านั้นสุดยอดแค่ไหน แต่สิ่งที่ป๋าภูมิใจที่สุด กลับไม่ใช่รางวัลจากประเทศไหนๆครับ แต่เป็นความภาคภูมิใจที่ได้ทำงานตอบแทนคุณของแผ่นดิน
ก็มันมันเป็นสิ่งที่ภูมิใจลึกๆในในชีวิตนะครั้งหนึ่งเราทำประโยชน์ให้กับสังคม เราทำเพื่อเบื้องบนครับเพื่อนบอกตัวแล้วผม เพื่อทำเพื่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจริงๆเราต้องการตรงนั้นมากกว่า
นี่แหละครับ ทั้งเก่งและดีขนาดนี้ กระบี่มือหนึ่งขอคารวะอย่างหมดหัวใจ นี่แหละครับ ซุปเปอร์เก๋าป๋าศุลกากรตาทิพย์